ไอ้เหี้ยกูยังไม่โดนเลย อ่าสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่นี่กับผมเองครับ Tatchai l นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น map ที่ชื่อว่า Find the X Bird of Tatchai L Lobby หรือ Twitter รูปนกนั่นแหละที่ที่เป็นเกาะอยู่บนไหล่ผมมามาตั้งหลายปีนะซึ่งวันนี้ผมก็จะมาลองเล่น map นี้กันดีกว่า map นี้ผมสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ สิบเอ็ด ปีของก่อตั้งช่อง Tatchai l โดยภารกิจของคุณก็คือ คุณต้องตามหานก X หรือนก Twitter นะของคุณ Tatchai มาให้ได้ ถ้าทำสำเร็จคุณจะได้รับแบตด้วยนะครับ map นี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ Enjoy นี่นะฮะ โอ้ย นี่เลยแบบรูปหน้านกอย่างนี้เลยหน้านกของผมนะ แล้ววันนี้ผมก็จะไปลองมาเล่นกันเลยดีกว่า
เออไปกันดิ
อ่ะแล้วทีนี้ผมก็เข้ามาแล้วนะครับ นี่ oh my god อะไรวะเนี่ย อ่านั่นตรงนั้นตอนนั้นคือล็อบบี้นะฮะโอ้ย โห รูปเก่าเก่าเอานี้เข้าได้ปะ เอาเข้าไม่ได้ โอเค อ่า มิสเตอร์ Tatchai ไอโอมาขโมยนกของผมไปคุณช่วยตามหานกให้ฉันหน่อยนะจัดไป วันนี้ผมก็จะมาหานกตัวเองเนี่ยแต่จริงๆมันอยู่หัวไหล่ผมนั่นแหละ แต่ไม่เป็นไร เราจะมาหานกที่ผมหายกันดีกว่าเพื่อให้มันเหมือนจริง เดี๋ยวผมจะเอานกออก อ่าเอ้ยนกผมนกผมหายเมื่อกี้นี่เลยที่หายแล้วไอโอมแม่งไอโอมมันขโมยไปทำไมวะโอเคกูจะเริ่มเลยดีกว่า ไปไงวะเนี่ย ว้าไอ้เกี้ยอ๋อข้างๆปะวะข้างๆก็ข้างๆ อืมโอ้ยง่ายๆเข้าประตูเลยโอเค checkpoint โอเคอุ้ยอะไรวะเนี่ยแม่ ถือว่าเป็นทำ map ที่ดีนะโอ้ยนี่ทรงผมกูยังเก่าอะนั่งดูทีวีดีกว่า เอ้ยมันใช่เวลาไหมเนี่ยตอนนี้ไอโอมันหายไปไหนก็ไม่รู้ไม่แน่มันอาจจะไปซ่อนจากที่ห้องลับก็ได้ ชิบหายแล้วไอ้ขโมยนกกูไปทำไมวะ อย่างนี้ต้องขึ้นไป ชิบหายแล้วมัน ห้องห้องลับนี่วะกูลืม ห้องลับห้องลับบอกตรงภาพนี้แน่ๆเลย
ชามกระเบื้อง
โอ๊ย เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โหเต็มเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่กูเจ็บเออแต่กูเจ็บโอ้ยเจ็บอ้าวเจ็บอีกแล้วอย่าเพิ่งตายนะอีกแค่เหลือครึ่งนึง โอเคเจ็บนี้ไปอีกนานโอเค checkpoint ต่อไปกันเลย อืมเงี้ยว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  เงี้ยวเงี้ยว เงี้ยอ่ะอ่ะอ่ะ มันตายจริงปะวะ โอเคกูเชื่อเลยว่าตายจริงก็คือก็มันคือล็อบบี้เนาะมันก็ต้องตายดิ อ่าฮะ อ่า checkpoint เฮ้ยนี่คุณมาห้องฉันได้ยังไงถ้าคุณอยากรู้รหัสห้องนี้คุณก็หาเองสิเอาชิบหายแล้ว คลิกได้ปะ อุ้ยอ้าว
Baba Booey.
เย้เฮ้ยหุ้ยไอ้เหี้ยคุ้นๆแฮะฉากนี้ใช่เลย checkpoint กันเลยดีกว่าป่ะ let's go Mister หนึ่ง Color Game นะ เชฟเนื้อรสชาติอย่างกะขี้โอเคผมรู้แล้วมันเป็นในเนื้อเรื่องมา let's go เฮ้ยเอ้าเหี้ยเนี่ยตรงนี้คือน้ำมันเหรอน้ำมันทองคำเอ้าอะไรวะกูยังไม่ได้โดนน้ำมันเลยเอ้าเหี้ยเนี่ยแล้วทำไมหัวกูดำอ่ะเอ้าบางเนื้อมาเนี่ยกูถามจริงเอ้ากลัวไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยโอ้กลัวขวาสุดเลยนี่มันเนื้อจริงๆใช่ไหมอ่าฮะโอ้โหโอ้ยตรงนั้นปะเนี่ยไอ้เหี้ยกูยังไม่โดนเลยโอ้ยตรงกลางหรือเปล่ามันหลายรอบแล้วโอ้โหตรงว่าตรงนี้แน่ๆเลยโอ้โห checkpoint สักทีโอเคเอาต่อไปตรงนี้ตรงนี้คืออะไรทำไมมันเปิดไปได้เปิดให้หมดโอ้โหไอ้คณิตศาสตร์ชิบหายสรุปกูมาถูกทางใช่ไหมโอ้ยอะไรวะคณิตไอ้เหี้ยกูเกลียดคณิตศาสตร์ที่หายกูจะผ่านยังไงเนี่ยกูจะผ่านยังไงเนี่ยกูต้องคิดเลขแล้ววะเนี่ย Oh my god ไอ้เหี้ยมันคูณมันทำกันยังไงวะโอ้ยบันเทิงไหมมึงเอ้าถูกอีกอ่ะอ่ะเคลียร์กันโอ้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 คณิตศาสตร์โอ้ไม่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 มีทางลัดปะยังไงก็ไม่มีหรอกมั้งเนี่ยไม่ใช่เหรอวะรู้สึกแปลกๆโอ้โหอีเอ้ยกว่าจะได้โอ้โหต้องคูณอะไรกันอย่างนี้นี่หว่า checkpoint กูจะเช็ครัวๆเลยโอเคต่อไปเราก็จะว่ายน้ำนะใช่ปะต้องว่ายน้ำแหละโอ้โหอะไรวะเนี่ยกูต้องหานกตัวเองให้เจอเว้ยอ่า checkpoint ตอนนี้พวกเรามาถึงครึ่งทางแล้วโอเคก็จัดไปเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวโอเค โหเลยตั้งไกลเลยโอเค โว้ยอันนี้ง่ายๆ โอ้โห เกือบละ อย่าลืมซื้อเสื้อผมด้วยนะนี่เพียงแค่กดกดแล้วลองลองใช้ได้เลย โอเคลงไป จะมีอะไรวะ ว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลย กับดักโอ้โห แต่แอคแต่แอคโตโอเคแอคโตเขาคงไม่ให้ออกไปง่ายๆ <laughs> หายแล้ว เย้ที่มาเร็ว เอาเอาอย่างงั้นเลย เขานั่งกินอ่ะ เขานั่งกินไก่อะไรตรงนี้วะเนี่ย ตอนนี้พวกเรามาถึงที่โรงงาน Changender Lab แล้วนกของฉันถูกซ่อนอยู่ที่นี่อาชิบหายแล้ว นี่มันโรงงานที่กูผลิตน้ำยาเปลี่ยนเพศนี่มาโอ้ตายแล้ว วิว วิว ไป ไป เว้ยเว้ย เว้ยไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยอ้าวอีโอมเจ้าต้องไปเอากุญแจสีฟ้ามาเปิดประตูสีฟ้าให้ได้เจ้าถึงจะได้นกมาคืนโอเคโอม ว่าแต่มึงจับนกกูไปทำไมโอเคมามามาอ๋อห้องนี้ใช่ไหม ต้องไปเอากุญแจ อือ อ่าได้ได้มาแล้ว อย่าเพิ่งตกนะอย่าเพิ่งตกโอ้โห โอ้ยไอโอมแค่นี้จิ๊บจิ๊บกูจะทำของลับของมึงนะมึงโดนกูแน่ข้อหาที่มึงขโมยนกกูไป โดนกูแน่ เออ เอ๊ะได้นกคืนมาแล้ว กดที่ตัวนกเพื่อรับเหรียญตราแล้วก็จบแล้วกดไปเย้ ในที่สุดผมผมได้เหรียญนกตรามาแล้วโอ้เดี๋ยวแบนไอโอมก่อน <laughs> ดูกูเนี่ย <laughs> ขาหักโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละตอนนี้ผมก็ได้นกคืนมาแล้วสำหรับคลิปนี้ผมต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายนะครับคนดูยี่ห้า